iPhone 16 เผยตัวเลขความจุแบตเตอรี่ทุกรุ่นเพิ่มขึ้น 9.4%เลย ปกติแล้วนะครับ Apple เนี่ยไม่เปิดเผยตัวเลขความจุของแบตเตอรี่ของ iPhone จึงต้องรอวันขายจริง และตรวจสอบข้อมูลส่วนนี้ได้ และล่าสุดวันนี้นะครับเราก็ทราบแล้วความจุของแบตเตอรี่ 16 ซีรีส์กัน ในส่วน 16 ธรรมดาแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,561 มิลลิแอมป์เพิ่มขึ้นจากเดิม 6.3%เลย ส่วน iPhone 16 Plus 4,674 มิลลิแอมป์เพิ่มขึ้น 6.6%และ 16 Pro 3,582 มิลลิแอมป์เพิ่มขึ้น 9.4%เลยครับ และตัวสุดท้าย 16 Pro Max ตัวนี้ 4,685 มิลลิแอมป์เลยครับ เพิ่มขึ้นจากเดิม 6%จากตัวเลขข้างต้นนะครับ iPhone 16 Series เพิ่มความจุแบตเตอรี่ขึ้นพอสมควรเลยครับ โดยเฉพาะรุ่น 16 Pro เพิ่มขึ้นถึง 9.4%เลย นอกจากนี้ชิป A18 และ A18 Pro รุ่นใหม่ มีการปรับปรุงการระบายความร้อน ยังมีส่วนให้ช่วยแบตเตอรี่ได้นานขึ้นอีกด้วย ทั้งนี้นะครับทุกโมเดล iPhone 16 Series รองรับการชาร์จ MagSafe 25 วัตต์ แต่ต้องใช้ที่ชาร์จ MagSafe รุ่นใหม่ของทาง Apple เท่านั้นนะครับ และอะแดปเตอร์ 30 วัตต์ เพื่อชาร์จไร้สายแบบเต็มสปีด นอกจากนี้ยังสามารถชาร์จด้วยสายไฟ USB Type C ที่ความเร็วสูงสุด 45 วัตต์เลยครับ แต่ต้องซื้ออะแดปเตอร์แยกเช่นกัน